สวัสดีครับคนที่เกิดลัคนาราศีตุลนะครับประจำช่วงเดือนพฤษภาคมครับคนที่เกิดลัคนาราศีนี้นะฮะถือว่าช่วงจังหวะตอนนี้นะฮะมันเหมือนกับว่าได้อะไรแล้วหวังสิ่งใดแล้วมันยังไม่ได้ดั่งใจเท่าที่ควรครับเพราะว่า1ครับในช่วงจังหวะของช่วงเดือนพฤษภาคมนะฮะดาวประจำตัวของท่านนะฮะโคจรครับอยู่ในภพภาษาหมอดูเนี่ยเขาเรียกภพมรณะนะฮะเขาเรียกจุดที่จะต้องทิ้งบางอย่างนะเพื่อได้บางอย่างนะได้อย่างก็ต้องเสียอย่างมันเป็นประมาณนั้นครับหรือบางสิ่งบางอย่าง ต้องตัดสินใจแบบเด็ดขาดในเรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงในช่วงจังหวะตอนนี้แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เนี่ยมันอาจจะแปลว่าเป็นมุมที่ทำให้ชีวิตของคุณนั้นดีขึ้นนะ เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้อาจจะต้องใช้เวลาตัดสินใจพอสมควรนะฮะแต่คิดสักว่า เมื่อเปลี่ยนแปลงแล้วยังไงต้องมีอะไรดีๆเนี่ยตามเข้ามาในภายหลังครับผมต้องคิดแบบนี้ครับผมตามนี้นะครับแต่ว่าในจังหวะนี้เนี่ยข้อเสียก็มีเหมือนกันครับในหลักของโหราศาสตร์นะครับดาวประจำตัวของท่านเนี่ยที่โคจรอยู่ในภพภาษาหมอดูชัดเจนเลยมรณะนะมรณะแปลว่า เจ็บป่วยตายแต่เราไม่ได้แปลว่าตายนะแต่ว่าเจ็บป่วยสุขภาพร่างกายมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาเพราะฉะนั้นช่วงนี้ลัคนาราศีนี้ต้องดูแลเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายครับผมเป็นสิ่งสำคัญในช่วงปัจจุบันนี้นะครับใครออดออดแอดแอดเจ็บป่วยเนี่ยนะต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษครับผมตามนี้เจ็บป่วยปุ๊บรีบหาใครหาหมอดูไม่ได้เนี่ยไปหาหมอนะที่โรงพยาบาลเป็นการดีที่สุดครับอีกมุมนึงเนี่ยตะดุมรณะนะฮะใครที่หาโอกาสหรือจังหวะที่อยากที่จะเปลี่ยนแปลงเรื่องของวิถีชีวิตนะอยากย้ายงานจากจังหวัดหนึ่งไปสู่อีกจังหวัดหนึ่งนะครับก็มีผลตอบรับที่ดีในช่วงปัจจุบันนี้อยากย้ายตัวเองจากทำงานที่ประเทศไทยนะฮะไปอยู่ต่างประเทศเมืองนอกเมืองนาได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันก็ถือว่าเป็นผลดีในช่วงปัจจุบันนี้นะครับเรื่องของนะฮะ เนื้องานนะฮะโดยภาพรวมแล้วเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์จุกจิกไม่สบายใจนะฮะกับผู้คนรอบข้างบ้างอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะปากเปียกปากแฉะนิดนึงในช่วงนี้แต่ว่าอย่างที่อาจารย์บอกแล้วครับว่า ถ้าคุณทำงานกับคนเนี่ยคุณจะปัญหาเยอะในช่วงนี้แต่ถ้าสมมติว่าคุณนะคิดเองทำเองลงทุนเองนะครับ create เองนะความคิดสร้างสรรค์เองนะฮะเป็นมือปืนนะฮะรับจ้างอย่างนี้เป็นต้นนะครับตรงจุดนี้เนี่ยมันจะดีในช่วงปัจจุบันนี้อย่างแน่นอนครับส่วนเรื่องของการเงินครับดาวการเงินของคุณณขณะนี้นะฮะถือว่ามีมุมใช้จ่ายค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะพอสมควรนะครับเพราะว่าดาวการเงินของท่านนะฮะในช่วงนะฮะเดือนนะฮะ พฤษภาคมนะครับภาษาหมอดูเนี่ยเขาเรียกดาวการเงินเนี่ยยังโคจรเนี่ยนะฮะอยู่ในภพอลินะอลิก็แปลว่าศัตรูนะกระดุมพระอลินะใช้จ่ายเยอะใช้จ่ายเงินไปกับการแก้ไขปัญหาได้เงินมาเร็วแต่ก็ ไปอย่างรวดเร็วนะฮะเพราะฉะนั้นในพื้นฐานดวงสิ่งที่อาจารย์แนะนำคือว่าอะไรนะฮะส่วนหนึ่ง ดาวประจำตัวเป็นมรณะนะใครยังไม่ทำประกันชีวิตก็ไปทำประกันชีวิตซะแก้ดวงก็ได้ 2ไม่เกี่ยวกับอาจารย์มีหลายใบละหลายกรมธรรม์เดี๋ยวนี้คนเนี่ยนะสมัยก่อนซื้อยากสมัยนี้ซื้อกันคึกคักนะฮะคุณอาจจะต้องไปตรวจสุขภาพร่างกายนะ check up ร่างกายในช่วงอะไรครึ่งปีหลังหลังจากนี้ไปนะเช็คก่อนเลยนะตรงจุดนี้จะเป็นมุมที่ดีนะฮะเตรียมความพร้อมในช่วงครึ่งปีหลังก็ได้นะฮะ หรืออีกมุมนึงเนี่ยเงินนะเป็นอริกระดวงปุ๊บเนี่ยเอาเงินนะแก้ไขปัญหามีปัญหาปุ๊บเอาเงินช่วยเอาเงินยัดนะเอาเงินแก้ไขปัญหาตรงนี้จบนะแต่สมมติว่าไปปากเปียกปากแฉะอะไรเนี่ยตรงจุดนี้ลำบากนี่คือความหมายตามนี้นะครับเรื่องของความรัก จากดวงแล้วเช่นเดียวกันครับดาวการเงินกับไอ้ดาวคู่ครองมันเป็นดาวดวงเดียวกันนะคุณนะเวลาดีมันก็ดีพร้อมกันเวลาปวดกระบาลเนี่ยนะไมเกรนจะขึ้นก็ขึ้นพร้อมกันเช่นเดียวกันดาวเกี่ยวกับความรักคู่ครองเป็นอริกับดวงนะ ช่วงนี้คุณจะใส่ใจเรื่องคู่มากเป็นพิเศษภาษาหมอดูเขาจะตนุปัตตนินะตนุคือตัวเราปัตตนิเป็นคู่ครองตนุปัตตนิคุณเป็นคนใส่ใจคู่แต่คู่ยิ่งคุณใส่ใจคู่ยิ่งอยากที่จะหนีห่างมันจะรำคาญคุณเนี่ยอารมณ์มันเป็นประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นพื้นฐานดวงช่วงนี้เนี่ยคุณอาจจะปวดเสียเวียนเกล้าว่าทำไมเราทำดีขนาดนี้แต่เขาไม่ค่อยใส่ใจเราเลยเขาชอบทำเรื่องที่ทำให้เราไม่สบายใจมันมีมุมเกิดแบบนี้เกิดขึ้นอยู่ณขณะนี้ต้องอดทนนะครับส่วนใครเป็นโสดแนะนำว่าเป็นโสดไปก่อนตนุปัตตนิแปลว่าถ้าคุณเดินหน้าจีบเปิดทางให้เขาเข้ามาแต่คู่ครองเป็นอริเนี่ยนะ มุมของโหราศาสตร์นะบ่งบอกว่านะมันอาจจะไม่ดีเท่าที่ตาเห็นมันอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการดูพฤติกรรมของเขาไปอีกสักระยะใหญ่ๆนะว่าคนนี้ใช่ ดีจริงหรือเปล่าอย่างที่สายตาเราปรากฏหรือเปล่าเพราะฉะนั้นคุณต้องใช้เวลานะในการดูใครสักคนหนึ่งเพื่อให้คนคนนั้นเข้ามาในชีวิตคุณครับผมตามนี้นะครับเอาละฮะนี่คือส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์อยากรู้เรื่องราวมากกว่านี้ดูดวงเป็นการส่วนตัวกับผมอาจารย์สามารถนัดหมายได้ที่ @ นะฮะ horomaster มีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ